สวัสดีครับ พบกับเซลล์หนึ่งกับ T2CAR นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ครับ เครื่อง 2.4 ครับ GT Premium นะครับ ขับ 2 พร้อมกับชุดแต่งแล้วนะครับ รอบคันนะครับ สีแดงๆ แบบนี้เลย ชุดแต่งเขาครับ ไฟแบบโปรเจคเตอร์ พร้อม Daytime Running Light นะครับ ดูไฟตัดหมอกเขาซะก่อน สวยใสเลยนะครับ พร้อมแม็กแล้วนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ ดูไฟครับ ไฟเป็นเอกลักษณ์ของมิตซูเขาเลยนะครับคันนี้ แล้วก็ดูทะเบียน เราให้ด้วยนะครับ ทะเบียน 3 หลักด้วยนะคันนี้ เปิดท้ายกันดูดีกว่าท้ายนะครับ เราสามารถพับปรับเบาะนะครับ เรียบไปเลยอย่างนี้นะครับ เรียบนอนได้เลยนะครับคันนี้ โอ้โห สตาร์ทเป็น push start แล้วนะครับคันนี้ พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control แล้ว แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 8712 เองนะครับ ค่าตัวของ Pajero Sport 2.4 GT Premium ขับ 2 คันนี้ 989,000 บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจสามารถติดต่อเซลล์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยนะครับ